สวัสดีครับผมคาจากช่องโคล่าคลาสนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพ Gunslinger กันนะครับโดยวิธีการเปลี่ยน Gunslinger เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆไม่นานเลยแต่ก่อนที่ไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับ
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ก็เงื่อนไขในการเปลี่ยนนะครับก็คือเพื่อนๆต้องเป็น Novice ก่อนแล้วก็ job ตันนะครับ job ตันนี่ก็คือ job สิบแล้วก็อัพ skill ให้เรียบร้อยนะครับพอเสร็จจาก training ground นะครับก็ให้เพื่อนๆเลือก warp มาที่เมืองพายอนเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินลงมาข้างล่างนะครับของเมืองพายอนอ่าแล้วก็ออกขวามานิดหน่อยนะครับจะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะลุงแก่ๆตัวนี้นะครับโดยไอเทมที่เพื่อนๆจะต้องใช้นะครับก็จะมีไม้นะครับหนึ่งอันอ่าแล้วก็ mushroom spore นะครับหนึ่งอัน green herb หนึ่งอัน แล้วก็ milk นะครับนมหนึ่งอัน ก็ซื้อจับตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วเลือกว่าส่งเข้าไปเดี๋ยวนี้ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆคุยกับ Master Miller นะครับตัวนี้นะ แล้วเลือกว่าข้าต้องการเป็น Gunslinger นะอ่าเสร็จแล้วก็เลือกว่าแน่นอนครับ จากนั้นให้คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับอีกรอบหนึ่งเขาก็จะส่งเราไปที่เมืองพายอน พอมาถึงเมืองพายอนนะครับก็เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ลุงแก่ๆคนเดิมเลยนะ คุยกับลุงคนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เน็กไปเรื่อยๆ อ่า เน็กไปอีกนะครับ เขาไม่ยอมคุยกับเรา เราก็ต้องคุยไปอีกนะครับ ตื้อ อ่า มันขึ้นคำว่ายัปปี้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะส่งเรามาคุยกับ เอ็น พี ซี Master Miller อีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ทำการคุยได้เลย ปั๊บปั๊บ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เป็น Gunslinger เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนอาชีพอาชีพที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เคยไปเปลี่ยนมาเนี่ย